สิ่งที่ตรงข้ามกับความกลัวไม่ใช่ความกล้าแต่คืออะไรนะ
ความรู้
ความรู้เพราะว่าอะไรคะ
ก็คือถ้ารู้แบบอยู่ในห้องนอนแล้วรู้ เราก็ปิดไฟก็เรารู้เราเลยไม่กลัว แต่ถ้า
อืม
จับอยู่ในห้องอะไรก็ไม่รู้ห้อง เราไม่รู้ไงเราเลยกลัวไม่รู้ว่าอยู่มีอะไรอยู่
อ่า ใช่เวลาเรากลัวเราไม่กล้าลงมือทำเราไม่กล้าเดินที่มืดๆหรือเรากลัวที่จะทำอะไรใหม่ๆแล้วเวลาที่เราไม่กล้าลงมือทำเข้าไปในนี้พระปรางสามยอดเห็นจีโน่
แบบสมมติเข้าไปในนี้ก็
metaphor มาฟังหน่อยเปรียบเปรย คือ
เข้าไปไม่รู้ว่าเจออะไร
ก็เลยกลัว
อาจจะเจอลิง
อาจจะเจอลิงก็เลยไม่กล้าเข้าไปแต่ถ้าเรารู้ว่าข้างในไม่มีลิง
ก็เข้าไปได้
เราก็จะไม่กลัวนะคะอันนี้คือ keyword เนาะจากคอร์ส Growth Mindset เวลาที่มี fix ขึ้นมา fixed mindset ขึ้นมามันจะมีเสียงให้เราห้ามไม่ให้เราทำ คือ
ฟิกอยู่ซ้าย
fix อยู่ซ้าย growth อยู่ขวาอย่าให้
โกดอยู่ขวา
fixed mindset พูดจบให้ลงมือทำไปเลยอันนี้ keyword ข้อที่1อันที่2คืออย่าไปเปรียบเทียบกับคนอื่นแต่ให้เปรียบเทียบกับตัวเองให้ในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิมเวลาที่เขาเล่นเกมแข่งขันกันเขาไม่ให้แข่งกับเพื่อนแต่เขาให้แข่งกับตัวเองในรอบที่แล้วว่าดีขึ้นหรือเปล่าแล้วก็แข่งกับเวลาด้วยเพื่อเพิ่ม productivity ในตัวเองเนาะอันนี้คืออันที่2อันที่3คือลองทำทุกอย่างให้เต็มที่ 100% เราจะรู้ได้ไงว่า 100% 100% ก็คือเราไม่เสียใจในสิ่งที่เราทำไปแล้วก็ถือว่าเรา 100% แล้ว 4
ไม่เสียดาย
ไม่เสียดายไม่เสียดาย
โอ้
อันที่ 4ทำดีขึ้นทุกวันนะวันละ
พี่
1% ครบ365วันเราก็ดีขึ้น 300% แล้วแต่ก็อย่าไปเปรียบเทียบกับคนอื่นถึงแม้ว่าเราจะได้แค่เพิ่มขึ้นวันละ 0.5% แต่ปีนึงเราก็ได้ 150% แล้วนะคะ
เพราะว่าแต่ละคนเขาก็จะมีช่วงของเขา
แต่ละคนก็จะมีช่วง ความพร้อมของตัวเองที่ไม่เท่ากันเนาะ
แล้วเขาก็มีสอนว่าแบบตอนอีลอนแบบกว่าอีลอนมัสจะแบบ
โอเค อีลอนมัสก์ทำไม
successful ใน SpaceX เขาลองทำ ไม่รู้กี่สิบครั้งถึงจะ successful landing ได้
อืม โอเคนะคะ
10 กว่าครั้งอะ
อืมยอดเยี่ยม
แล้วเสียเงินเสียเวลาแบบ2-3 ปีเพื่อทำหนึ่งรอบ
แล้วทำยังไง แล้วสิ่งที่ได้เรียนรู้ก็คือ
แล้ว อย่ายอมแพ้
อย่ายอมแพ้นะคะโอเคไหม
ก็เคยเป็นเหมือนกันตอนเล่นบันไดงูก็ ตรงใกล้ก็จะถึงใกล้จบแล้วแล้วมันก็จะมีตกลงไป33แล้วตรงนั้นอยู่แบบ54แล้วตกไปตกไม่รู้กี่รอบ
อืม แล้วเราจัดการตรงนั้นยังไง
แล้ว ก็ทำต่อไปเรื่อยๆจนแล้วในที่สุดก็ได้
เราก็เลยจะมี keyword ว่า never
give up
never give up นะคะ never give up นะคะ So do you think you have growth mindset now?
อ่ะนั่น
ตัวคนเรามันมี growth mindset แล้วมันหายเป็น fixed mindset ได้ไหมครูสอนไหม
ได้
ได้ทำไมคะมันเพราะอะไร
และ ถ้าเราทำอะไรก็มีอยู่สองอย่าง you win or you learn
อืแปลว่าอะไรคะ
ถ้าเราไม่ได้ชนะเราก็เรียนรู้ แล้วก็ทำต่อไปเรื่อย
ยกตัวอย่างได้ไหม
ๆจะให้ยกอะไร
เช่นหนูมีไหมที่ you don't win but you learn อ่ะมีไหม
ก็สมมุติเล่นเกม กับเพื่อนแบบเล่น อูโน่ก็ได้หรือเล่นแบบเกมอะไรสักอย่าง ยังใช้แบบ skill ก็ถ้าไม่ win ก็ถ้าแพ้แล้วก็เรียนรู้
ไม่มีคำว่าแพ้มีแต่คำว่าได้เรียนรู้ใช่ไหมคะโอเคเนาะ
ต่อไป